ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะก็อยู่กับผมครับ UFO C ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมโบมัตเตอร์ผมก็จะมารีวิวตัวแชงวูคิงนะครับผมได้จากการ หมุนนะท่านผู้ชมครับก็ไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นโพนี่ผมก็ลองเล่นมานิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับอ้ว ไม่ โอ้โหธงนี่ปักเลยท่านผู้ชมครับ ปัก ปักโอเค โอ้โหถือว่าแรงนะโดนขาแค่ ตั้งขนาดนั้นเลยเหรอโดนขานี่แรงมากท่านผู้ชมครับ มันเห็นว่ามันเป็นระดับ VIP VIP คืออะไรถ้าใครรู้นะคะว่า VIP คืออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับท่านผู้ชมครับ ยิงไม่โดนท่านผู้ชมครับ เออ โอ้ผมจะตายแล้วท่านผู้ชมครับ พุ่ง โอ้โห headshot นี่คือหัวหายเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห โอ้โห ผมจะโดนไหมเนี่ยท่านผู้ชมครับ ไม่น่าโดนท่านผู้ชม โอเค แค่โดนปะเนี่ย โอ้ไม่น่าโดนสำเร็จแน่เลยท่านผู้ชมครับ ว้าว31 31 31 31โอเค โอเคนะผมก็ได้น่าจะชนะแล้วท่านผู้ชมครับ เลือดที่พุ่งเลยท่านผู้ชมครับ
Finish him!
Finish him 26มา ต้องโดนแล้วแหละโอ้โห ไม่โดนแต่ก็ยังโดนท่านผู้ชมครับ
Fatality.
ก็มาต่อกันใน part ที่2เอ้ยไปต่อกันตอนที่2กันเลย
Epic win!
ก็มาต่อกันในตาที่2นะท่านผู้ชมครับ ไปโพนี่ลูกพ่อไม่โดน โอ้โหนี่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอ รถโอ้โหโดนหัวนี่คือ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมครับติดแน่ๆที่รู้ๆน้อยติดแน่ๆโอ้โห ไม่รอดนะผมปล่อยเขาไม่ให้รอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ ตายนะท่านผู้ชมครับ คือรีบปิดฉากกันไปเหรอเห็นไปต่อกันในตาที่3กันเลย ก็มาต่อกันใน ตอนที่3ไม่ใช่ตอนที่3ดิ ครั้งที่3นะท่านผู้ชมครับ มา ไป โอ้โห เออ หัวถังกลายเป็นหัวคนไปแล้วท่านผู้ชมครับ หัวถังได้เปิดเผยตัวตนมาแล้วท่านผู้ชมครับอ้ว เฮ้ยทำไม skill นี้เหมือน skill นี่เลย skill พุ่งเหมือนกันเลยท่านผู้ชมครับ แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับอ้าว อ้าวผมไปกดโอ้โห ไม่น่าเลยท่านผู้ชมครับ เกือบไม่น่าโดน โอ้ my god ที่นั้นไป ตัดกันตอนที่ผมเดินกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เล่นมานานนะท่านผู้ชมครับก็ ยังไม่มีไฟไหนนะครับที่ ยิงโดนเลยท่านผู้ชมครับ คือมันยิงยากมากท่านผู้ชมครับ ถ้าจะให้ผมยิงต้องให้เขาโดนผมก่อนท่านผู้ชมครับ โอ้ไม่โดนท่านผู้ชมครับโอ้ my god เล่นยากท่านผู้ชมครับไม่ใช่เล่นยากดิให้เขาโดนโอ้ my god ไม่ ก็ตัดต่อกันตอนที่ผมโดนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ต่อกันเลย ผมเมาได้เลย ต่อกันเลยตรงที่ผมโดนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มันก็ได้ยิงผมเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมครับแต่ผมก็ยิงคงยิงไม่โดนหรอก ต่อเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ก็ไม่โดนเหมือนกันก็มาต่อกันเลยนะท่านผู้ชมครับผมก็ได้ชนะมันแล้วนะท่านผู้ชมครับมาปิดฉากกันเลย คุณไม่รู้จักผมสินะเดจาวูน่ะ ความเร็วแสงของผมนี่มันคืออะไรกันก็สำหรับคลิปนี้ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย